โอ้ทำไมมันรอแท้ โอ้เงามาบับเลยครับ ดูครับนี่จะร้องไห้แล้วนี่ คิดถึงรถครับ ขายทั้งน้ำตา <laughs> ตั้งคิดถึงครับ <laughs> โอ้พี่นนท์นี่ โอ้ ขัดแบบเงาวับเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยบอย6ล้อซิ่งดินด่วนนะครับผม
ตอนขับกลับต้องขับเมาๆเนอะ เดี๋ยวฝุ่นมันจะ
ขับเองเลย ไม่มีด่านหรอก ถ้ามีด่านแล้วค่อยพี่ค่อยๆขับไม่มีด่านไม่เป็นไรหรอกขับเองเลย ดูครับ
ใหม่เลย
เงาวับเลย ล้างทั้งภายในล้างทั้งภายนอกครับ ขัดขัดถูถูครับวันนี้ เพื่อจะได้เจอเลขเด็ด <laughs> เอามาล้างแต่ต้นเดือนเลยครับ เข้ามาวันไหนนะนนท์ วันที่9เหรอ วันที่9ต้องได้จากกันแล้วครับผม ทีนี้ก็จะเหลือแต่ตำนานครับ <laughs> เสี่ยนนท์ ดังได้ก็เพราะคันนี้นะครับ <laughs> ต้นกำเนิดก็เกิดจากคันนี้นะเสี่ยนนท์เนาะ คันแรกครับ เดี๋ยวเราชม ตอนต่อไปครับผม ว่า จะได้คันไหนนะครับ ล้างแบบเงาๆเลย เอาให้ถูกใจลูกค้าเลยครับ ผมขับมาเมื่อเช้านี้ก็ขับสบายนะครับ ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่า พวก ร็อกกี้พวก เดก้าเนี่ยขับสบายครับ ในความคิดผมนะ แต่ถ้าขับพวกฮีโน่พวกอะไรนี่มันจะเหนื่อยๆหน่อยครับ ขับพวกสมอพวก ปีกนกนี่จะเหนื่อยนะครับ มันขับยากครับ ได้แต่มอง ล้างเอาแล้วเลดก็เงาเหมือนเดิมเนาะ เงาแบบวับเลยอะ กระจกนี่ยังอยู่เงาเงาเลยครับเงาทุกบาน ตอนนี้ เฉพาะแต่อะไรแต่งก็หมดหลักแสนครับเสนนท์บอก
ไป
เกินไหมเกินปะ
แสนกว่า เสียงอีกอะ
อะไรบ้าง โบก็30,000เอา อะไรอีกระบบไฟ
ไป3-4 หมื่นอีก
ระบบไฟ40,000
กระจก15,000
กระจก15,000เครื่องเสียงอีก20,000กว่า
เครื่องเสียงตีไป50,000 60,000
เครื่องเสียงนะ
ก็เปลี่ยนดอกเปลี่ยน power เปลี่ยนอะไร
เนาะ
แล้วปรีหน้าจออีกมังคุณอีกหมื่นกว่า ไหนจะนั่นอีกไปฝาครอบอีก
คันนี้นี่ ตอนซื้อมาเดิมๆนี่ เท่าไหร่วะตอนนั้น70กว่านะครับเนี่ย ไม่ได้แต่งนะครับตอนเอามา แต่งไปแต่งมาพอแต่งจบครับ มีคนกล้าซื้อเสียนนท์ก็กล้าขายครับ <laughs> น้ำยาอะไรพี่เขาเรียกน้ำยาอะไร ทำไมเวลาล้างออกจากอันนี้มันเงาตลอดเลยเนาะ
เป็นสูตรเองเหรอพี่ ทำเองเหรอสูตร
ไม่ครับเขาสั่งมา
สั่งเข้ามาเหมือนกัน มันเป็นเหมือนน้ำยาขัดยางดำแต่มันเงาตลอดเนาะ คันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ ออกมาได้ปีประมาณปี2 เดือน3 เดือนนี่แหละครับคันเนี้ย เพราะว่า ตอนออกมาคันนี้ก็ ช่วงผมวิ่งออกเสร็จครับออกเสร็จก็ได้ไปวิ่งบ่อดาราเลยครับบ่อแรกเลย ยางนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับนี่ ยางนี่อยู่แบบโอ้เปี้ยเลย ทั้ง6เส้นเลยครับ นี่ผมจะให้มาดูครับดูอีกฝั่งหนึ่งดูฝั่งซ้ายเสร็จแล้วดูฝั่งขวาครับ ฝั่งขวานี่ ดูนี่ ยางแบบเปี้ยเลยครับ แบตก็ใหม่นะครับนี่แบตก็ประมาณ ยังไม่ถึง3 เดือนเลยครับแบตเนี่ย นี่ดูล้อหน้าครับ ล้อหน้าไม่ต้องพูดถึงแล้วครับล้อหน้าเต็มเปี้ย เงาจนตาแตกเลยดูว่า ดูความเงาครับ ข้างบนก็จะมีวอ1ตัวครับผม แล้วก็ แต่ลมครับ ช่างเอี่ยว โมเต็มครับ โอ้ภายในเจเอาออก ทำความสะอาดหมดเลยครับ เช็ดแบบเงาๆเลยครับผม แบบเอี่ยมๆเงาๆเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องเสี่ยบอย6ล้อซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ